อัปเดตข่าวสารกันต่อค่ะ หลังจากที่คุณแม่ของน้องลิซ่ามีการมาลงรูปภาพน่ารักน่ารักในวันสบายๆที่ออกไปเดินเล่นกับลูกสาวแล้วเนี่ย น้องลิซ่าเองค่ะก็เพิ่งมีการเอาคลิปมาลงนะอวดเจ้าลูอิสค่ะ ที่ใครๆเห็นแล้วเนี่ยต่างจะต้องอิจฉาเจ้าลูอิสอย่างแน่นอนเลยเนาะก็ดูสิคะมีน้องลิซ่าค่ะมานั่งเกาคางให้อย่างนี้นะคะ คอกันแน่นค่ะเต็มไม้เต็มมือเชียวนะคะ ส่วนอีกคลิปค่ะก็เป็นคลิปของเจ้าเลโก้มีการมาเล่นซ่อนแอบกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม น้องแมวของน้องลิซ่าค่ะ แต่ละตัวก็ขนนุ่มฟูมากๆนะ เห็นแล้วก็อยากจะไปลูบเล่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ละตัวค่ะน่าฟัดจริงๆนะ คุณแม่แมวก็เลี้ยงได้อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ ตอนนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับซีรีส์ The Idol ที่เจนนี่ไปเล่นนะคะ ก็เห็นทาง Rolling Stone ค่ะ บอกว่าก็ใกล้จะได้ดูแล้วนะคะ แต่ว่าบทบาทของเจนนี่เนี่ยอาจจะมีแค่เล็กน้อยนะ เห็นเขาบอกว่ามีไม่ค่อยเยอะค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ตอนเท่านั้นแม้บทจะน้อยนะ แต่ก็น่าจะเป็นตัวแม่เหล็กค่ะ ที่ทำให้คนเนี่ยสนใจในเรื่องนี้ อย่างว่าละค่ะยายเกียวก็ดูไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ไหนจะต้องถ่ายงาน แล้วก็เล่นคอนเสิร์ตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แม้จะมีน้อยค่ะ แต่เราก็รอดูอยู่นะคะ คิดว่าบทของเจนนี่ต้องเลิศแน่ๆเลยค่ะ ดูจาก teaser ที่ปล่อยออกมา และก็ปิดท้ายค่ะ ด้วยความน่ารักของท่านเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ในเกาหลีค่ะ ที่มีความเป็น Blink อยู่ในตัวนั้นสูงมากๆนะคะ เมื่อมีเด็กๆกลุ่มหนึ่งค่ะ จาก Junior Reporter ได้เข้าพบท่านค่ะ ซึ่งก็เป็นบทสนทนากันด้วยนะคะ ท่านค่ะถามว่าทุกคนเนี่ยรู้จักเจนนี่กับโรเซ่แบ็คพิงใช่หรือเปล่า ซึ่งโรเซ่นั้นเกิดที่นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็เจนนี่เองก็เคยเป็นนักเรียนอยู่ที่นั่นเหมือนกัน แหมเรียกว่านะคะมีความขิงนิดนึงนะ แต่ท่านก็น่ารักดีนะคะ สมาชิกแบ็คพิงค่ะ เคยอยู่ที่นิวซีแลนด์ท่านก็เอามาภูมิใจด้วยเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า